สวัสดีครับ ผมโอ๊คภูสเนตนะครับ วันนี้ผมมาทำคลิป พระศรนารายณ์นะครับ นี่นะครับ ชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ จัดสร้างโดยทางสายเขาอ้อนะครับ นี่นะครับ ตัวไม้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไร แต่น่าจะเป็นไม้มงคลนะครับ ไม่ทราบว่าใช่แก่นขามหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นตัวของอักขระ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ เป็นคาถา ไล่ผีขับผีนะครับ แล้วก็ด้าน ตัวของลูกศร ลูกธนูเนี่ยครับของ ลูกธนูนี้ก็จะเป็นยันที่เกี่ยวกับธนูเวทนะครับ ก็จะเกี่ยวกับนี่แหละครับ การไล่ผีการ ป้องกันภูตผีปีศาจจะเด่นชัดมากนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ ด้านท้ายของลูกศรจะเป็นแบบนี้นะครับ อีกฝั่งก็จะมีเลขนะครับ ตัวของ ลูกศรนี้ หมายเลข203ทุกเลขทุกลูกศรจะมี number อยู่นะครับ นี่นะครับ ให้ชมกันชัดๆครับ ไม่ได้มีจัดสร้างบ่อยๆครับ พอดีผมก็ได้มา นี่นะครับ พระศรนารายณ์นะครับ ก็จะจารอุณาโลม เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวผมเอาไว้ใช้ ด้าน ขับไล่นะครับ แล้วก็เอาไว้ ตีตารางตีเหมือนขอบ ยังไงดีอะตะข่ายมนอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ให้ ภูตผีปีศาจหรือสิ่ง อัปมงคลเข้ามาในบริเวณที่เราอยู่อาศัยนะครับ ผมจะตีรอบบ้านนะครับ ท่านใดมีอยู่แล้ว มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่า มีอยู่เบอร์อะไรนะครับ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมในสายเขาอ้อใช่ไหม แล้วก็ แต่ละท่านใช้ยังไงกับ ตัวของพระศรนารายณ์นี้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะใส่ถุงผ้าเขาจะมีถุงผ้ามาให้นะครับ แล้วก็พกติดตัวติดรถไว้ เผื่อเราไปนอนที่ไหนเราก็จะใช้เนี่ยครับอาราธนาเอา ในถุงผ้าก็จะมีบทสวดของพระศรนารายณ์อยู่นะครับ เราก็สามารถสวดแล้วก็เพิ่ม พุทธคุณในตัวเราบารมีในตัวเราได้นะครับ เพราะเด่นเรื่องของอำนาจนะครับ โอเค นั้นผมฝากคลิปสั้นๆไว้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ผมโอ๊คภูสเนตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ